ดวงประจำปี 2566 ของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนฟังคำนาย อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมธาโรด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเช็คดวงกับแม่หมอเนาะคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีในปี 2516 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ใบแรกมา โอ้โห ต้องบอกเลยจบสิ้นสักทีความเหนื่อยล้าปัญหาอุปสรรคที่เข้ามานะในปี 2516 อะไรที่มันเหนื่อย อะไรที่มัน ไม่โอเคจะจบสิ้นแหละนะ หมดเรื่องที่ทำให้เครียดหรือว่าเหนื่อยสักทีนะในปี 2516 นี้นะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างขอดูพลังงานหน่อยโอ้โห คุ้มค่าการรอคอยมากต้องบอกเลยว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นะคะที่เกิดวันพฤหัสบดีนะต้องบอกว่าในปี 2516 นะคะมีเกณฑ์เหลือเกินว่าอะไรที่คุณรู้สึกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามันเหนื่อยหนักมันเหนื่อยนักหนานะถึงเวลาแล้วนะที่ฟ้าจะเปิดดวงจะเปิดมันหมดสิ้นเรื่องของความทุกข์ยากลำบากใจทุกอย่างแล้วนะจบสิ้นแล้วความเหนื่อยยากนะคะหรือเรื่องของหนี้สินที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกินช่วงเวลาที่ผ่านมามีโอกาสว่าจะปลดหนี้ได้นะแล้วในปี 2566 ต้องบอกเลยนะมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเฟือนะคะเหลือเก็บด้วยนะดูเหมือนกับว่าโอกาสทางการเงินจะมามากนะหลังจากที่คุณเหนื่อยล้าพยายามมาโดยตลอด หมดสิ้นสักทีนะความทุกข์นะถึงเวลาที่คุณจะได้ลืมตาอ้าปากและมีความสุขขึ้นมาสักทีหนึ่ง ในเรื่องของการงานนะอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะทำงานเยอะทำงานหนักทำงานเหนื่อย นะแต่โปรเจกต์หนักๆหรืออะไรที่คุณพยายามเนี่ยมันโอเคมันเหนื่อยแล้วมันจบแล้วนะและตอนนี้ผลผลิตนะจากการที่คุณลงมือทำเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในปี 2516 แล้วมันจะทำให้คุณได้โอกาสดีๆอาจจะได้เลื่อนการเลื่อนตำแหน่งนะหรือถ้าทำธุรกิจก็มีโอกาสว่าธุรกิจจะเติบโตได้ดีนะถามเรื่องโชคลาภโชคลาภจะมาจากการงานเป็นสำคัญซึ่งแน่นอนว่ามันจะมาจากผลการกระทำของคุณนี่แหละนะลาภลอยก็อาจจะมีโอกาสผสมผสานมาด้วยเพราะ คุณงามความดีหรือบุญวาสนาที่คุณสร้างมานะคะในเรื่องของความรักก็ต้องบอกว่าอะไรที่ไม่ดีจบสิ้นจากนี้ไปจะเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะใบสุดท้ายค่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือบางครั้งบางทีคุณอาจจะเจอคำพูดหรือการกระทำของใครบางคนที่อาจจะทำให้รู้สึกไม่สบายใจอย่าไปแคร์นะอย่าไปแคร์อย่าไปสนใจคุณเข้มแข็งอยู่แล้วนะคะแล้วก็พยายามโฟกัสพลังงานดีๆเข้าไว้นะคือคนเกิดวันพฤหัสเป็นคนแคร์ความรู้สึกคนเนาะก็เลยบางครั้งบางทีเก็บคำพูดเก็บอะไรมาใส่ใจมากอาจจะทำให้ตัวเองเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจโฟกัสเป้าหมายแล้ว